เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปตั้งใจให้แน่แนวให้มุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพานกันทุกๆคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมาธิด้วยาขาขวา ทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นื้อชี้ข้ามือข้างขวาจลดนื้อหัวไ่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายๆหลับตาของเราเบาๆ ขอดูกพอสบายสบาๆคลายกับตอนที่เรากลาจะหลับอย่าไปบีบเปลือกตาอย่าก,กดลูกในตานีจ๊ะแล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบานให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไรกังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเครื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำใจให้ว่างๆแล้วก็มาสมมุติว่าภายใน ร่างกายของเรานั้นนะ่ะปราศจากอวัยวะสมมติว่าไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้นให้เป็นที่โล่งลว่าง,างเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโปรงกลวงภายในคล้าย,ายท่อแก้ว ท่อเพชรใสใสสมมติให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงเป็นที่โล่งลงวางๆกลวงภายในคล้ายท่อแก้วท่อเพชรใสใส ครั้นี้เน่ยเราก็ามาทบทวนคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรผู้คลพบวิชาธรรมกายที่ท่านอบรมสั่งสอนเกี่ยวกับเรื่องทางเดินของใจซึ่งเป็นทางไปเกิด มาเกิดของสัตว์โลกทั้งหลายทางเดินของใจนะมีทั้งหมดเจ็ดฐานฐานที่หนึ่งอยู่ที่ปากจองจมูกท่านหญิงอยู่ข้างซ้ายท่านชายอยู่ข้างขวาฐานที่สอง อยู่ที่เปล่าตาหรือตรงที่น้ำตาไหลตรงหัวตานั้นนะจ๊ะท่านหญิงอยู่ข้างซ้ายท่านชายก็อยู่ข้างขวาฐานที่สามอยู่ที่กลางกลักศรีรษะในระดับเดียวกับหัวตาของเราฐานที่สี่ อยู่ที่เพดานปากช่องปากที่อาหารสำลักฐานที่ห้าอยู่ที่ปากช่องคอเหนือลูกกระเดือกฐานที่หอยู่ในกลางท้องของเราในระดับเดียวกับสะดือโดยสมมุติว่าเราหยิบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึงเส้นหนึ่งขึงจากสะดือทะลุไปด้านหลังอีกเส้นหนึ่งขึงจากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายให้เส้นได้ทั้งสองนั่นตัดกันเป็นการการะบาทจุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็มตรงนี้แหละ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่หกถูกกลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์หยาบใสบริสุทธิ์โตเท่ากับฟองไข่แดงของไก่ทำดวงนี้นะ่ะสำคัญมากถ้าไม่มีทำดวงนี้นะ่ะกรรมมาเกิดเป็นมนุษย์ไม่ได้ ทมดวงนี้จึงทรงรักษากายมนุษย์เอาไว้ถ้าผ่องใสไม่เศร้าหมองชีวิตก็รุ่งเรืองถ้าเศร้าหมองไม่ผ่องใสชีวิตก็รุงโรยถ้าทมดวงนี้ดับชีวิตก็ดับไปด้วยทมดวงนี้จึงเป็นเครื่องยืนยันว่า ถ้าใครฝึกใจให้หยุดนิ่งแล้วเนี่ยจะต้องเข้าถึงกันอย่างแน่นอนถ้าได้ทำก็ทำได้ทำไม่ได้ไม่เพียงประการเดียวก็คือไม่ได้ทำหรือทำไม่ถูกหลักวิชาเท่านั้นแหละเพราะฉะนั้นก็เป็นเครื่องยืนยันให้เราอุ่นใจว่าทำความเพียรไปเถิดให้ถูกหลักวิชา ทุกวันทุกคืนในสม่ำเสมอเราจะต้องเข้าถึงทำกันอย่างแน่นอนไม่ถึงเป็นไม่มีนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเราจะได้เลิกวิตกกังวลเลิกท้อแท้ท้อถอยกันเมื่อเรายังทำไม่ได้ผลเพราะทำตรงนี้เป็นเครื่องยืนยันว่าต้องได้แน่ ฐานที่เจ็ดนั้นนะ่ะอยู่เหนือจากฐานที่หนี้นะ่ะขึ้นมาสองนิ้วมือโดยสมมุติว่าเราเอานิ้วชี้กับนิ้วกลางนำมาวางซ้อนกันแล้วนำไปทาบตรงจุดตัดของเส้นได้ทั้งสองสูงขึ้นมาสองนิ้วมือตรองนี้เรียกว่าฐานที่เจ็ดทั้งหมดเจดฐาน เป็นทางเดินของใจไปเกิดมาเกิดต้องอาศัยทางนี้แหละสำคัญทุกฐานแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือฐานที่เจ็ดเพราะว่าเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นแล้วก็เป็นทางไปสู่อายตนะนิพพานทางหลุดทางพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งหลายได้ เป็นทางเข้าถึงความสุขที่แท้จริงความสมหวังในชีวิตแล้วก็เป็นทางที่จะทำให้เราก็ถึงความรู้ที่แท้จริงจะเกี่ยวกับความเป็นจริงของชีวิตทำให้ชีวิตรอดปลอดภัยและก็มีชัยชนะแล้วก็เป็นทางที่จะเข้าถึงพระระัตนรัยในตัวด้วยฐานที่เจ็ดในจึงซ้ำคัญ เกิดดับหลับตื่นอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะเกิดลำามาเกิดแล้วแต่ดับคือตายก็ต่างตายตรงนี้แล้วตรงนี้สำคัญเป็นทางไปสู่พรโลกถ้าใสไม่เศร้าหมองสุขติก็เป็นที่ไปถ้าหมองไม่ผ่องใสทุกติก็เป็นที่ไป หลักวิชานะมันมีกันอยู่ตรงนี้เราฟังกันทุกอาทิตย์เพื่อตอกยำ้ำความทรงจำของเราเนี่ยให้มันแน่นกันไปเรื่อยๆจะไดยไม่ชะล่าใจไม่ประมาทในเมื่อเราจะหลีกเลี่ยงความตายและไปสู่ปรโลกไม่ได้ต้องฝึกซ้อมตรงนี้เอาไว้ให้ดี ซ้อมกันทุกวันวันละหลายๆครั้งทำให้เป็นให้ได้ให้มันใสให้ได้ฝึกซ้อมหลายวันแพ้ชนะกันกับวันเดียวในวันสุดท้ายเนี่ยสงครามศึกจริงพบสุกติและทุกตินั่นแหละเราจะเอามาใช้ตรงนี้เนี่ยถ้าใจใสแล้ว มันจะมีแต่ภาพดีๆมันเกิดขึ้นเราจะหนีภาพไม่ได้นะจ๊ะกรรมนิม,ม,นมิตกรรม,มารมกรรมนิม,ม,นมิตรหนีภาพของการกระทำไม่พ้นเลยเนะียซึ่งกรรมนิม,นมิตจะทำให้เราเข้าถึงคตินิมิตก็จะมีภาพคตินิมิตอีกกันแหละภาพที่จะไปสุ่คตินั่นแหละจะทุกกติรละสุคติ เพราะฉะนั้นภาพสุดท้ายต้องสดใสต้องสวยงามเป็นภาพสรุปงบดุลของชีวิตและภาพอะไรไม่เกินไปกว่าดีเกินไปกว่าภาพดวงธรรมหรือองค์พระจะเริ่มต้นด้วยภาพอะไรกันแล้วแต่เวลาใจใสแล้วตั้งไดภาพอย่างนี้ ดวงใสหรือองค์พระใสใสที่จะนำเราไปสู่สุคติภพเพื่อทำให้ชีวิตหลังจากตายแล้วนัว่นนะมีแต่ความสุขสมหวังอันยาวนานกว่าตอนที่มีกายมนุษย์นี้อยู่ะมันนานถ้าจนกระทั่งเรานึกไม่ถึง หรือไม่คอยจะเชื่อซะด้วยมันจะนานอะไรจะขนาดนั้นทั้งสุขติแล้วก็ทุกขติทุกคติเป็นสิ่งที่ไม่ควรไปแต่สุขติเป็นสิ่งที่ควรไปในการที่เรามาฝึกฝนอบรมใจเนี่ยฝึกใจให้มันหยุดให้มันนิ่งก็เพื่อต้องการให้ใจใส่ เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวให้เราได้มีความสุขในปัจจุบันทันทีที่เข้าถึงเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่เราไม่เคยนึกเลยว่ามีความสุขชนิดนี้มาก่อนแต่จะทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องราวความจริงของชีวิตเพิ่มเติมขึ้นจากที่เราได้รู้ได้เห็นด้วยตามนุษย์เนี่ยมันจะมีความรู้ที่เพิ่มเติมขึ้น เป็นความรู้ที่ยิ่งใหญ่ที่จะทำให้ชีวิตปลอดภัยและก็มีชัยชนะมีความสมหวัง,นงในวิญใาหยุดนิ่งแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แล้วก็เป็นทางมาแห่งบุญด้วยเพก็ต้องซ้อมต้องฝึกเอาไว้นี่คือกรณียกิจกอกิจที่แท้จริงหรือง,งานที่แท้จริงของมวลมนุษยชาติของตัวเรา ส่วนกิจอย่างอื่นเป็นอากครณิยากิจที่จะไปเที่ยวเตะสนุกสนานเพลดิลดเพลินเพราะมันก็ไม่ใช่มีประโยชน์อะไรโลกใบนี้ที่เรามาเกิดไม่จะเป็นโลกแห่งความสนุกสนานเพลดิลดเพลินจะเป็นโลกแห่งการสร้างบารมีเติมบุญเติมบารมีของเราในให้มันกลั่นกล้าเพิ่มเติมขึ้น มีธรรม,มาหากินกับธรรม,มาสร้างบารมีเท่านั้นแหละที่เป็นเรื่องหลักเมื่อกายอยากต้องกินต้องใช้เราก็ทรม,มาหากินกันไปประกอบสัมมาชีวะกันไปแต่กิจที่แท้จริงคือการหยุดนิ่งหยุดนิ่งเป็นกรณียากกิจเป็นงานที่แท้จริงของตัวเราและมวลมนุษย,ยาชาติทั้งหลาย ให้ใจมันใสพอตอนสุดท้ายของชีวิตที่เราหลีกเลี่ยงภาพไม่ได้เราก็จะต้องให้ได้ภาพที่ดีได้พูดถึงการตายอย่างปกติที่ไม่ใช่โดยอุบัติเหตุนะจ๊ะเราหนีภาพไม่พ้นเพราะฉะนั้นต้องให้ใสเอาไว้ฝึกกันไปทุกทุกวัน ก็ต้องสมหวังกันอย่างแน่นอนอย่าไปท้อแท้อย่าไปท้อถอยอย่าไปเกียจคางเกียจเกียปฏิบัติธรรมแต่ขยันทำอย่างอื่นอย่าไปใช้ชีวิตยอย่างนั้นกันนะลูกนะเรามีเวลาอยู่ในโลกนี้นะจํากัดจํากัดจริงๆไอ้ที่ผ่านมาก็ทิ้งเปล่าไปซะแตงเยอะ เพิ่งสร้างบารมีกันไปได้นิดนิดหน่อยหน่อยและเวลาที่เหลืออีกเท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะมันนิดเดียวจริงๆเพราะฉะนั้นจะต้องเอาเวลาที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดนี้เนี่ยเอามาใช้ให้มันมีคุณค่าให้มันเป็นประโยชน์อันสูงสุดโดยการสั่งสมบุญบารมีทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาเป็นต้นโดยเฉพาะตอนนี้ เรากําลังจะทํากิจสำคัญคือภาวนาซึ่งฐานที่เจ็ดตรงนี้เหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือหรือเหนือฐานที่หกขึ้นมาสองนิ้วมือจําให้ดีนะลูกนะตรงนี้คราวนี้เราก็น้อมเอาภาพองค์พระในกลางดวงแก้วองค์พระกลางดวงแก้ว ที่ท่านนั่งหลับตาเจริญภาวนาหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรานั่นคือมองจากด้านบนลงไปด้านล่างตั้งแต่ปลายเกศดอกบัวตูมที่ตั้งอยู่บนจอมก็ะหม่อมบนประเศียนที่เลียงรายไปด้วยเส้นประศกเส้นผมที่ขดเป็นทักษิณาวัด ข้นขวาตามเข็มนาฬิกากเรียงรายกันย่งเป็นระเบียบเป็นท่องแถวอย่างนั้นที่เรามองเห็น,นพระเศียรตั้งอยู่บนบ่าคอเนะ่ยเราไม่เห็นหรอกบนบ่าทั้งสองมันไหลแขนทั้งสองฝ่ามือที่งายขึ้นนิ้วชี้มือขวาจะลดนิ้วหัวเม่มือขลางซ้าย เหมือนกายหยาบอย่างนี้แหละวางบนหน้าตักที่ขาขวาทับขาซ้ายใสตั้งแต่ใสเหมือนน้ำใสเหมือนกระจกใสเหมือนเพชรติดต่องแสงมีประกายเจ,จิดจ้านั่งอยู่บนแผ่นชาญในกลางล่วมแก้วที่ครอบเอาไว้ กลางดวงแก้วจำภาพนี้ให้ดีนะลูกนะนึกบ่อยบอยที่นอกเหนือจากเวลานั่งให้นึกเอาไว้นึกนึกบ่อยอยเดี๋ยวเราก็นึกได้นึกได้มันก็เห็นได้มันจะเป็นขั้นเป็นตอนนะ ที่เรายังเห็นไม่ได้ก็เพราะเรายังนึกไม่ได้ที่นึกไม่ได้เพราะมันไม่คอยจะนึกกัน,นไปนึกเรื่องอื่นเรื่องคนสัตว์สิ่งของธรรมะกินครอบครัวเรื่องอะไรที่มันไม่ค่อยจะเข้าท่าเท่าไหร่นะไม่เป็นสาระไม่เป็นแกนสารแล้วก็เอาไปใช้ในตอนช่วงสุดท้ายของชีวิตไม่ได้นะมักจะเป็นนึกกันในเรื่องอย่างนั้นเปิดทีวีดู ปิดวิดีโอดูดูหนังดูละครอะไรกันไปซึ่งคืนเอาภาพเหล่านั้นให้มันติดก,กลางใจเวลาตายจะไปไหนก็นึกเอาก็แล้วกันแต่ภาพที่สำคัญเนี่ยมันไม่ค่อยจะได้นึกซึ่งเป็นภาพที่สำคัญต้องเอามาใช้ถ้าเรานึกบ่อยๆก็นึกได้นะลูกนะนึกได้มันก็เห็นได้ เห็นไหมมันเป็นขั้นเป็นตอนไปเรานึกได้มันก็เห็นได้เพราะเห็นได้เราก็ศึกษาได้ศึกษาความรู้ภายในความรู้อันยิ่งใหญ่ของมวลมนุษยชาติเราก็จะได้ความรู้เพิ่มเติมจากที่เราได้เคยศึกษาว่าชีวิตมนุษย์มีแต่เรื่องกิน เรื่องกามเรื่องเกียติบนเวียงกันอยู่อย่างนี้เรื่องกลัวกินกามเกลียดกลัวเนี่ยอาได้อ่านหนังสือนัหาได้เรียนรู้เรื่องกฎแห่งกรรมบ้างเรื่องอวัยภู้มาได้ต่างๆเหล่านั้นแต่ว่ามันยังเป็นความรู้ในระดับพื้นผิว ทราบแต่มันยังไม่ซึ้งมันยังตื่นตื่นอยู่ที่ที่พอเรามาทำอย่างนี้ได้เราก็าเรียนรู้ได้เพิ่มเติมว่าเออภายในกายของเรานี่เนาะเวลาใจหยุดแล้วเนี่ยมันมีแสงสว่างในตัวที่นอกเหนือจากแสงสว่างภายนอก ที่เราเคยเห็นแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวแสงไฟฟ้าที่มนุษย์ประดิษฐ์แสงไฟแสงเทียนอะไรอย่างนั้นเป็นตน้นพระเออมันมีแสงในตัวด้วยนะแต่วันเนียนละมุนละมัยละมุนละมอยตาแตกต่างจากแสงภายนอกเห็นไหมจ๊ะความรู้เราเพิ่มเติมแล้วเออมันมีความสุข ที่แปลกแตกต่างลึกกว้างไม่มีถ้อยคำที่จะเอามาใช้กับความสุขภายในที่เราได้ไปสัมผัสนี้นะแต่เรารู้ด้วยใจยากที่จะรู้ด้วยคำด้วยถ้อยคำเห็นไหมเรามีความรู้เพิ่มแล้วเออมันมีความสุขชนิดนี้อยู่นะ เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยแล้วก็เพิ่มเติมไปอีกว่าไอ้ข้างนอกเนี่ยที่เราเคยเจอไม่น่าจะเรียกว่าความสุขมันน่าจะเรียกว่าความเพลินมากกว่าสนุกสนานเป็นเพลินให้มันผ่านไปวันๆอย่างนั้นเห็นไหมจ๊ะความรู้เพิ่งไปแล้วเออพอหยุดไปได้อีกระดับหนึ่งเออมันมีดวงธรรมภายในนะ ดวงกล,กลมภายในมันก็กลมเหมือนดวงแก้วภายนอกแต่ทำไมเป็นความรู้สึกมันแตกต่างจังจากการที่เราเห็นดวงแก้วภายนอกกับเห็นดวงธรรภายในเห็นดวงแก้วภายนอกมันก็เห็นแล้วก็เฉยๆไม่สุขไม่ทุกข์มันธรรมดาธรรมดาแต่เห็นข้างในมันปลืม้มมันลื่นเลิงเห็นภายในมันลื่นเลิง หมือนกำลังดูพลนนเปลี่ยนไปอีกมิติหนึ่งเหมือนเราหล่นไปในสถานที่ลื่นเลงที่มีความบันเทิงใจแตกต่างจากสถานที่เลื่อนเลงที่เราเคยเจอมันมีชีวิตชีวาไปทุบระบบประสาทและกล้ามเนื้อ แล้วดูเหมือนมันจะขยายไปมีมีที่สิ้นสุดนี่เป็นความรู้เพิ่มเติมเห็นไหมจ๊ะเดี๋ยวก็เพิ่มเติมเห็นกายในกายแหละเออภายในนี่มีกายมนุษย์ละเอียดมีกายที่ปรหมรลูปพรมกระทั่งมีกายธรรมพัตนาไตรในตัวเห็นพนัตนตไตรในตัว ไม่จะความรู้เพิ่มเติมไปเรื่อยไม่มีที่สิ้นสุดเลยเหมือนเราเอาเถาบปินโตมาเปิดชั้นแรกว่าอร่อยแล้วชั้นถัดไปอร่อยเพิ่มขึ้นแต่เป็นเถา่ปินโตจะไม่มีชั้นที่สิ้นสุดเพราะเป็นชั้นเป็นชุดเป็นชั้นเป็นตอนเป็นภาพเป็นพลุดไปเลยเยอะแยะ สนุกสนานบุญบันเทิงนี่คือเรื่องราวความรู้ภายในที่เพิ่มขึ้นจนกระทั่งออกไปในมหาสมุทรแห่งความรู้แจ้งเห็นจริงความรู้อันยิ่งใหญ่ที่ไม่มีขอบเขต u n l i m i t e d k ต o <No> w l e เลจ,จเดียวความรู้ที่ไม่มีขอบเขต โอ้โหสนุกสนานเบิกบอนไปเรื่อยๆนี่นะจ๊ะเ,เราจะได้เรียนรู้เพิ่มกันไปเพราะฉะนั้นจะไปขี้เกียดนั่งกันให้ไขยันแล้วก็เป็นทางมาแห่งบุญของเราด้วยบุญจะเกิดขึ้นทุกวันทุกคืนแหละร่างกายมันเสื่อมไปทุกๆวัน โรคภัยแค่เจ็บก็บปรากฏเกิดขึ้นความชราความเหี่ยวย่นที่เราไม่ต้องการมันปรากฏแต่เราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เรียวแรงก็ลดน้อยถอยลงไปเพราะฉะนั้นใช้กายมนุษย์หยาบนี้นะให้เป็นประโยชน์นะลุงนะศึกษาฝึกฝนกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวใจของเราก็จะหยุดจะนิ่งได้ ระหยุดนิ่งได้ก็เข้าถึงความเป็นจริงของชีวิตเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจำภาพเอาไว้องค์พระกลางดวงแก้วจำอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่อยๆนึกไปแต่เวลาเราไปนั่งที่บ้านหรือในอารยบทอื่นเราก็เอามาตั้งไว้ตรงนี้เลยไม่ต้องไป เริ่ฐานที่หนึ่งมาถึงฐานที่เจ็ดนะจ๊ะไม่หยุดมันนิ่งตรงนี้แหละให้ใจหยุดใจนิ่งใ,ใจใจใสนึกบ่อยๆก็นึกได้นึกได้บ่อยๆก็เห็นได้เห็นได้บ่อยๆก็เข้าถึงได้เข้าถึงบ่อยๆก็ศึกษาได้ มันจะเป็นขั้นเป็นตอนกันไปอย่างนี้เขาทำกันได้เยอะแยะเราเป็นคนเช่นเดียวกับเขานี่แหละถ้ามีความเพียรไม่น้อยหน้าเขาเราก็ต้องทำได้นะลูกนะเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปให้ตรึกถึงองค์พระไซส นั่งอยู่ในกลางโดนแก้วหันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรามองไปอย่างสบายสบาๆทำใจให้เบิกบานให้แจ่มชื่นเมื่อยก็ขยับฟุ้งก็ลืมตาหายฟุ้งเราก็หลับตาลงไปใหม่ปรับลงเปลี่ยนแปลงวิธีการกันไปเรื่อยๆ ไม่ชาก็จะสมหวังดังใจเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปตั้งใจปฏิบัติธรรมให้ดีนะจะ๊ะจะภาวนาสัมมาอรังประกอบไปด้วยก็ได้หรือจะไม่ภาวนาก็ไม่เป็นไรฝึกใจหยุดนิ่งให้ใจใสใสฝึกไปประคองใจไปให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวกันทุกๆคนนะลูกนะต่างคนต่างทำกันไปเงียบๆนะจ๊ะ